สวัสดีครับ ผม ZNicker นะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งในเกม Blade and Soul นะครับ โดยวันนี้ผมจะพาทุกคนมาพิสูจน์กันครับว่าผงธาตุครับเราสามารถฟาร์มได้จาก dungeon ไหนหรือพื้นที่ไหนเนี่ยได้เร็วที่สุดและมากที่สุดนะครับสำหรับผงธาตุนี้นะครับผงธาตุนี้ใช้ทำอะไรผงธาตุนี้นะครับใช้ในการทำหินล้ำค่าหายากครับซึ่งหินหินล้ำค่าหายากก้อนหนึ่งใช้ผงธาตุจำนวนห้าก้อนนะครับแล้วก็หินล้ำค่าหายากครับเป็นส่วนประกอบสำคัญในการทำหินเปลี่ยนรูปนั่นเองนะครับซึ่งหินเปลี่ยนรูปก็เป็นวัตถุดิบสำคัญในการอัปเกรดอาวุธของเรานะครับนี่ครับการอัปเกรดอาวุธแต่ละขั้นก็ใช้หินเปลี่ยนรูปจำนวนห้าก้อนหรือก็คือใช้ผงธาตุจำนวนหนึ่งร้อยอันนั่นเอง นะครับโอเคสำหรับผงธาตุนี้นะครับ จะได้จากการย่อยอาวุธสีม่วงและสีฟ้านะครับและจะกลายมาเป็นผงธาตุจำนวนต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนครับวิธีการฟาร์มเราก็ต้องไปหา dungeon หรือพื้นที่ที่มีอาวุธ drop มากที่สุด นะครับแล้วก็มาย่อยกันอีกทีหนึ่งว่าจะได้ผงธาตุจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งในการใน dungeon ที่ drop อาวุธครับก็จะมีข้อถกเถียงกันมากมายว่าเออแบบไหนกันแน่ที่เร็วที่สุดนะครับซึ่งวันนี้ครับผมจะเอา dungeon ยอดฮิตของแต่ละคนเนี่ยมาพิสูจน์กันครับว่าในเวลาครึ่งชั่วโมงเราจะหาผงธาตุได้จากแต่ละ dungeon เนี่ยเท่าไหร่กันบ้างนะครับแล้วมาดูกันว่าตัวเลขของ dungeon ไหนจะมากที่สุดกันแน่ นะครับโอเคครับไป dungeon แรกกันเลยครับ สำหรับ dungeon แรกที่เราจะมาเข้ามาฟาร์มผงธาตุกันนะครับมีชื่อว่าซากปรักหักพังไส้เว่ยนะครับหรือก็คือเมืองไส้เว่ยที่ถูกทำลายนั่นเองนะครับโดย warp จะอยู่ที่บริเวณบุปผาน้ำแข็งนะครับเข้ามาที่เมืองไส้เว่ยแล้วก็ warp มาที่ด้านบนสุดครับแท่นบูชาแห่งสวรรค์หลังจาก warp เข้ามาแล้วนะครับให้เราเข้าประตู warp ที่ขวาล่างสุดจะชื่อว่าซากปรักหักพังไส้เว่ยนะครับเป็น dungeon ยี่สิบสี่คนนั่นเอง หลังจากเข้า dungeon มาแล้วนะครับรับ quest ประจำวันแล้วก็ตรงแผนที่นี้นะครับจะมีบอสเกิดทั้งหมดห้าตัวด้วยกัน จุดแรกนะครับด้านซ้ายที่มี quest ประจำวันอยู่ตรงนี้นะครับเงื่อนไขของบอสตัวนี้ก็คือจะเกิดต่อเมื่อเราฆ่า mini boss รอบๆข้างทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับตรงในแต่ละจุดที่ mini boss เกิดนะครับจะมี monster ล้อมวงเป็นวงกลมอยู่สามกลุ่มนะครับให้เราฆ่า monster ในกลุ่มนั้นไปเรื่อยๆนะครับ mini boss ก็จะเกิดออกมา พอฆ่า mini boss ครบสามตัวปั๊บบอสก็จะเกิดตรงบริเวณตรงนี้นะครับโอเคตัวที่สองนะครับตัวแมงบอลบอสแมงป่องตัวนี้ครับเป็นอีเวนต์ตามเวลาก็คือพอถึงเวลาปั๊บเขาจะประกาศว่ามีการบุกรุกของปีศาจนะครับเข้ามาหาทหารบริเวณตรงนี้ให้เราเข้าไปปกป้องทหารครับพอปกพอปกป้องทหารจนรอดชีวิตได้แล้วเนี่ยแล้วก็ตัวบอสแมงป่องก็จะเกิดตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ตัวที่สามครับบอสตรงนี้ซึ่งก่อนที่บอสจะเกิดครับจะมีลิงไฟเอ้จะมีลิงนะครับเกิดขึ้นแล้วก็ลิงอ่ะจะวิ่งตรงไปหาบอสตรงนี้เลยนะครับซึ่งระหว่างทางจะมีอุปสรรคจะมี monster เข้ามาขัดขวางให้เราช่วยกันตี monster ให้ตายนะครับหลังจากลิงไปถึงจุดหมายแล้วครับบอสตัวนี้ก็จะเกิดนั่นเองนะครับทีนี้หลังจากบอสตัวนี้เกิดครับเอ๊ะหลังจากบอสตัวนี้ตายแล้วนะครับจะประกาศอีกจะประกาศทันทีเลยว่าจะมีบอสใหญ่เกิดที่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็ให้เราวิ่งจากตรงนี้มาหามารอบอสใหญ่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นประมาณ สามถึงห้า นาทีบอสใหญ่ก็จะเกิดนะครับ ทีนี้พอเราฆ่าบอสใหญ่เสร็จปั๊บยังไม่จบครับ มีโอกาสเกิดบอสลับในพื้นที่นี้ด้วย หลังจากที่บอสใหญ่ตายนะครับ พอเราฆ่าบอสใหญ่เสร็จแล้ว ให้เราสังเกตที่ตรงนี้ครับ warp ตรงนี้ ถ้าเกิด warp เป็นสีเหลืองอยู่แสดงว่าบอสลับไม่เกิด แต่ถ้าเกิดฆ่าเสร็จแล้วบอส warp ตรงนี้ยังเป็นสีแดงอยู่นะครับ ให้เรารีบวิ่งเข้า warp เลยครับ เพราะหลังจากนั้นหนึ่งนาทีถึงสองนาทีเนี่ยจะมีบอสลับเกิดขึ้นที่ตรงนี้แน่นอนเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการฟาร์มของผมก็คือผมจะหมกตัวอยู่บริเวณบอสว้าเอ้ยบอสตัวแรกซะส่วนใหญ่เพราะว่าบอสตัวนี้ครับเป็นบอสที่เกิดขึ้นต่อเมื่อเราฆ่า monster ถึงจุดระดับหนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเกิดคนช่วยกันฆ่าเยอะเนี่ยบอสจะเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ หลังจากนั้นก็คือถ้าเกิดบอสตัวอื่นเกิดผมจะค่อยว้าไปตีบอสตัวนั้นนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับอ่า list การครับของผมนะครับ ตอนนี้ผมเหลือเวลาอีกประมาณ อันนี้ดีกว่า ห้าชั่วโมงห้าสิบนาทีนะครับดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้อีกสามสิบนาทีครับมาดูกันว่าผมจะได้ผงธาตุเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับ ผงธาตุนี้ผมจะเก็บเข้าคลังไปก่อนเนอะโอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ครึ่งชั่วโมงครับมาเจอกันว่าผมจะได้ไอเทมอะไรจ้างจาก dungeon นี้นะครับ แล้วเจอกันครับ
A few moments later.
ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปทั้งหมด สามสิบนาทีแล้วนะครับ ผมได้กล่องจากบอสมาทั้งหมด สี่ หก เจ็ด กล่องนะครับ ทั้งหมด เจ็ด กล่อง เดี๋ยวมาลองเปิดกันดูครับว่าจะได้อาวุธแล้วก็ผงธาตุจำนวนเท่าไหร่นะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ผมย่อยของที่ได้จากกล่องเมื่อกี้หมดแล้วนะครับ ก็ได้เป็นเหล็กนาริว ได้เป็นอาวุธ ได้เป็นเครื่องประดับ แล้วก็ได้เป็น soul shield สี่ทั้งหมด สี่ อย่างนะครับ หลังจากย่อยเสร็จหมดแล้วเนี่ยผมจะได้เหล็กนาริวทั้งหมด สี่สิบเจ็ด อันนะครับ ได้ผงธาตุ สิบเจ็ด อัน ผงเพชร สิบ อัน แล้วก็ผงฟิวชั่น ยี่สิบ อัน อันนี้เป็นส่วนของเวลา สามสิบ นาทีใน dungeon ซากปรักหักพังไซเว่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปพบกันในดันต่อไปเลยครับสำหรับ dungeon ต่อไปนะครับ เป็น dungeon ที่มีชื่อว่าบ่อน้ำประกายหิมะนะครับ ซึ่ง dungeon นี้นะครับอยู่ที่บริเวณภูผาน้ำแข็ง แล้วก็มาที่บริเวณด้านบนสุดครับ ลานหิมะทิศเหนือ แล้วก็บ้ามาที่นี่ครับ บ่อน้ำประกายหิมะด้านบนซ้ายสุดเลยนะครับ หลังจากพยายามมาแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็น dungeon ยี่สิบสี่ dungeon หนึ่งนะครับ ที่จะมีบอสเกิดทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะครับ จุดแรกครับ จุดแรกด้านบนนี้นะครับ บนสุดจะเป็นบอสที่เกิดได้จากที่เราฆ่า monster บริเวณโดยรอบนะครับ monster บริเวณโดยรอบจริงจะเป็นงูนะครับ ให้เราฆ่า monster งูไปเรื่อยๆ แล้วก็บอสก็จะเกิดเองนะครับ ส่วนจุดที่สองครับ จุดที่สองก็คือแท่นบูชายัญตรงนี้นะครับ ตรงนี้บอสจะเกิดตามเวลานะครับ ซึ่งพอถึงเวลาปั๊บมันจะมี monster พิเศษเกิดมาบริเวณแท่นนี้ครับ ให้ฆ่า monster ตัวนั้น แล้วก็เปิดไห แล้วก็บอสก็จะเกิดออกมานั่นเองนะครับ ส่วนจุดที่สามครับ ตัวนี้ก็บอสเกิดตามเวลาเช่นเดียวกันนะครับ พอถึงเวลาปั๊บ มันจะมีสวิตช์ที่สามารถโยกได้ตรงบริเวณนี้นะครับ ให้เราสามารถโยกคันคันโยกสวิตช์แล้วบอสก็จะเกิดให้เรามาฆ่าได้นั่นเองนะครับ ส่วนที่สามครับ เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้เกิดแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ตีนะ ตัวนี้ตัวที่สามนะครับ เป็นบอสใหญ่ตรงกลางนี้นะครับ ที่มีชื่อว่าบัลล็อกนะครับ ก็พอถึงเวลาแล้วจะมี monster เกิดล้อมรอบเป็นวงกลมบริเวณตรงนี้ครับ ให้ฆ่า monster ล้อมรอบทั้งหมด เจ้าบัลล็อกก็จะเกิดขึ้นมาตรงกลางนั่นเองนะครับ ส่วนบอสตัวสุดท้ายตัวที่ห้าครับ เป็นบอสพิเศษบอสลับ ก็คือบัลล็อกแห่งเงามืด ซึ่งมีโอกาสจะเกิดต่อจากบัลล็อกนั่นเอง หลังจากที่เราฆ่าบัลล็อกเสร็จปั๊บ ถ้ามีประกาศว่าบัลล็อกแห่งเงามืดกำลังจะกลับมานะครับ ให้อยู่รอต่อนะครับ เดี๋ยวมีบอสเกิดมาอีกตัวหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นบอสทั้ง ห้า ตัวครับที่มีโอกาส drop กล่องที่มีโอกาสได้อาวุธอีกทีนึง นะครับ เดี๋ยวพอเวลา สามสิบ นาทีนี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่เวลาประมาณ ห้าชั่วโมงสิบสอง นาทีใช่ไหม เดี๋ยว สี่ ชั่วโมง สี่สิบสอง นาทีมาดูกันนะครับว่าผมจะได้ไอเทมอะไรจาก dungeon นี้บ้างนะครับ โอเค ตอนนี้ผมของผมไม่มีเลยเลยนะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ อีก สามสิบ นาทีกลับมาดูกันครับ
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปทั้งหมด สามสิบ นาทีแล้วนะครับ ก็ได้กล่องมาค่อนข้างเยอะมากมายเลยนะครับ ทั้งกล่องของไม้บาคันที่ตัวนี้ครับ ที่ผมบอกว่ามันเกิดด้วยการตีงูรอบๆใช่ไหมครับ ซึ่งมันเกิดบ่อยมากครับ เนื่องจากใน map นี้ทุกคนช่วยกันตีงูรอบๆจนหายหมดเกลี้ยงเลย แป๊บเดียวก็เกิด แป๊บเดียวก็เกิดนะครับ โอเคครับ แล้วกล่องจากบอสอื่นๆครับ อ่า ไม้ก้อน โกลักนะครับ ซูซู แล้วก็บัลล็อกของเงามืดนะครับ บอสลับเกิดมาครั้งหนึ่งนั่นเอง โอเค ผมลองเปิดอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าได้แล้วบ้างนะครับโอเคครับ หลังจากย่อยเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ผมได้เปิดกล่องได้วุฒไทกะประมาณสามกล่อง ไม่รู้ว่าดวงซวยหรือเปล่า จากกล่องทั้งหมด สิบกว่ากล่องเมื่อกี้นะครับ ก็ได้ผงธาตุมาทั้งหมด สิบห้า อันนะครับ ได้ผงฟิวชั่น ห้าสิบแปด อัน ได้ผงเพชร หก อัน นาริวธรรมดา หก อัน แล้วก็นาริว silver สอง อัน จากกล่องอันนึง แล้วก็จากบัลล็อกเงามืดอันนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดที่ได้จากด่านบุปผาน้ำแข็งประกายหิมะในเวลา สามสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเจอกันในด่านต่อไปเลยครับ สำหรับ dungeon สุดท้ายที่เราจะมาฟาร์มผงธาตุนี้นะครับ เป็น dungeon มูชินชั้นเก้าและชั้นสิบนั่นเองครับ อ่าโดยที่ dungeon นี้นะครับอยู่ที่บริเวณสวนสันติภาพนะครับ แล้วก็มาที่บริเวณฟาร์มหมูครับ ให้จากนั้น warp มาที่ซ้ายล่างสุดครับ หอคอยมูชินนั่นเอง นะครับ วิธีการง่ายๆเลยครับ ก็คือเราให้เราขึ้นหอคอยชั้นเก้าครับ แล้วก็ให้ฆ่าบอสชั้นเก้าและชั้นสิบ สองตัวเท่านั้น จากนั้น warp ลงมาแล้วก็ขึ้นหอคอยชั้นเก้าชั้นสิบ วนอย่างนี้เรื่อยๆครับ ซึ่งที่บอสจากหอคอยมูชินชั้นสิบเนี่ยจะ drop กล่องอาวุธแน่ๆเลยหนึ่งกล่องนะครับ พอครบเวลา สามสิบ นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาลองเปิดแล้วก็ลองย่อยกันดูว่าได้ผงธาตุทั้งหมดกี่อันนะครับ โอเคครับ จับเวลาครับ เริ่มกันเลย
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบเป็นเวลา สามสิบ นาทีที่หอคอยมูชินชั้นเก้าและชั้นสิบแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นของที่ผมได้นะครับ ก็จะมีเหล็กนาริวหนึ่งอัน แล้วก็มีกล่องอาวุธ มีฮูจำนวน สิบเอ็ด กล่องนะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดกันดูแล้วก็มาดูของที่ได้ครับว่าผมจะได้ผงธาตุทั้งหมดกี่อันนะครับ โอเค หลังจากผมย่อยเสร็จแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ผมได้อาวุธทั้งหมด สิบเอ็ด อันนะครับ แต่ว่าเป็นอาวุธปืนหนึ่งอัน ซึ่งไม่สามารถย่อยได้นะครับ ส่วนอาวุธอีก สิบ อันที่เหลือครับ ผมย่อยได้ผงทั้งหมด หกสิบ อันนะครับ แล้วก็ได้เหล็กนาริวมาหนึ่งอัน อันนี้ได้จากตรงไหนจำไม่ได้เหมือนกัน นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปยอดกันอีกทีนะครับ โอเคครับ เรามาสรุปไอเทมที่ได้จาก dungeon ต่างๆกันนะครับ ว่าในแต่ละ dungeon เราได้ของอะไรบ้างนะครับ dungeon แรกครับเป็น dungeon ซากปรักหักพังไส้เว่ยนะครับ ก็คือของที่ได้บรรทัดแรก จะได้ผงธาตุสิบเจ็ด อันนะครับ จากกล่องอาวุธทั้งหมด สี่ กล่อง แล้วก็ได้เหล็กนาริวครับจากกล่องบอส สี่สิบเจ็ด อันนะครับ ได้ผงฟิวชั่น ยี่สิบ อัน แล้วก็ได้ผงเพชรอีก สิบ อันจากการย่อยเครื่องประดับนะครับ อันที่สองครับ จุดที่สองเป็นอ่านี่ครับโซนบุปผาน้ำแข็ง ดันบ่อ บ่อประกายหิมะนะครับ ก็คือในจุดนี้นะครับผมได้กล่องอาวุธทั้งหมด สาม กล่อง จากทั้งหมด สิบหก กล่องบอสนะครับ ได้มา สิบห้า ผงธาตุ ได้เหล็กนาริว หก อันนะครับ ได้ผงฟิวชั่น ห้าสิบแปด อัน ได้ผงเพชร หก อัน แล้วก็ได้เหล็กนาริว silver สอง อันจากบอสลับนะครับ แล้วก็ต่อไปครับเป็น dungeon มูชินนะครับ มูชิน มูชินชั้นเก้า อ้าวผิดอัน มูชินชั้นเก้าแล้วก็ชั้นสิบนะครับแล้วก็ลงวนไปเรื่อยเลยนะครับอันนี้ผมได้ผงธาตุทั้งหมด หกสิบ อันนะครับได้เหล็กนาริวหนึ่งอันแล้วก็ได้อาวุธปืนที่ไม่สามารถย่อยได้อีกหนึ่งอันนะครับผงธาตุหกสิบอันได้จากการได้จากกล่องอาวุธที่ได้จากชั้นสิบโดยตรงนะครับทั้งหมดสิบเอ็ดกล่อง นะครับโอเคจาก result ตรงนี้ครับจะเห็นว่าบทสรุปของเราก็คือถ้าเราต้องการแค่ผงธาตุเท่านั้นนะครับให้ลงเฉพาะมูชินเก้ากับสิบจะดีกว่าจะได้แต่ผงธาตุอย่างเดียวเลยล้วนๆนะครับแต่ถ้าเราได้อยากได้ทั้งผงธาตุแล้วก็อยากได้ทั้งเหล็กนาริวด้วยนะครับแนะนำให้ลงเป็นไส้เว่ยนะครับเพราะในเวลาครึ่งชั่วโมงได้ทั้งผงธาตุได้ทั้งเหล็กนาริวเลยถ้าเกิดโชคดีอาจจะได้ผงธาตุมากกว่านี้นะครับอันนี้ผมค่อนข้างโชคร้ายคือเปิดไม่ค่อยได้อาวุธเลย นะครับในส่วนของ บ่อน้ำประกายหิมะนะครับก็คืออ่าดันหิมะยี่สิบสี่เนี่ยผมได้ของค่อนข้างน้อยทั้งผงธาตุทั้งเหล็กนาริวเลยอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะดวงไม่ค่อยดีหรือเปล่าเพราะจริงๆผมได้กล่องบอสมาทั้งหมดสิบหกกล่องแต่ว่าเปิดได้อาวุธแค่สามอันเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เดี๋ยว ไว้มีโอกาสจะไว้ไปลองดูอีกทีนึงดีกว่าว่าเออโอกาสเปิดเอากล่องอาวุธของ dungeon เนี้ยมันน้อยจริงหรือเปล่า นะครับแต่ก็ได้เหล็กนาริวเอนาริว silver มาด้วยสองอันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็เป็นผลสรุปของ dungeon นะครับไอในเรื่องของเพิ่มเติมนิดนึงในส่วนของมูชินชั้นเก้าและชั้นสิบนะครับอันเนี้ย ความอาวุธจำนวนของผงธาตุที่ได้อะจะขึ้นอยู่กับหนึ่งก็คือ พลังโจมตีของเราครับว่าพลังโจมตีของเรามากน้อยแค่ไหนสองอาชีพของเราครับว่ารูปแบบอาชีพของเราเนี่ยทำ damage กับบอสได้มากน้อยแค่ไหนเช่นเดียวกัน แล้วก็อันดับสามก็คือ เรื่องของ ความเร็วอินเทอร์เน็ตแล้วก็คอมพิวเตอร์ครับเนื่องจากว่าหอคอยมูชินชั้นเก้าชั้นสิบครับจะมีหน้าโหลด map ถึงสามหน้าด้วยกันก็คือตอนที่ขึ้นไปห้องพักรอก่อนขึ้นชั้นเก้าใช่ไหมครับตอนระหว่างเราขึ้นชั้นเก้าแล้วก็อีกอันนึงก็คือตอนที่เรากลับจากชั้นสิบลงมาชั้นล่างสุด นะครับอันนั้นก็จะเป็น หน้าจอโหลด map ทั้งสามทั้งสามหน้าจอเลยถ้าเกิดว่าคอมพิวเตอร์ใครที่สเปคไม่ได้สูงมากนะครับอันนี้อาจจะเสียเวลาโหลด map ค่อนข้างนาน นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ครับบทสรุปก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครต้องการทั้งผงธาตุ กับเหล็กนาริวไปไซเว่ยครับแต่ถ้าใครต้องการผงธาตุอย่างเดียวให้ไปที่มูชินชั้นเก้าและชั้นสิบได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้นะครับถ้าใครอยากได้ข้อมูลส่วนไหนวิธีการอันไหนอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะหยิบมาทำให้แน่นอนนะครับส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย